กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่หลากหลาย ในขณะที่เรามักจะรู้จักกัมพูชาในฐานะประเทศที่มีวัดวาอารามงดงาม และประเพณีที่เก่าแก่ แต่กัมพูชานั้นก็ยังมีกฎระเบียบที่แปลกประหลาดและน่าสงสัยมากมาย ซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายข้อเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉะนั้นแล้วในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกฎแปลกๆในประเทศกัมพูชาว่ามันมีอะไรบ้าง ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นกฎที่เมื่อหลายคนได้ยินแล้วถึงกับต้องอุทานออกมาเลยว่ามันมีกฎแบบนี้อยู่ในโลกด้วยหรอ และผมจะบอกนะครับว่ากฎพวกนี้มันมีอยู่จริง ซึ่งก็อยู่ในประเทศกัมพูชานี่เอง โดยกฎแปลกๆของกัมพูชาที่ว่านี้มันจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะ ห้ามใช้ชื่อว่าคิงสำหรับสัตว์เลี้ยง ในกัมพูชานะครับการใช้ชื่อว่าคิงหรือว่าพระมหากษัตริย์สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม กฎนี้เนี่ยมีรากฐานมาจากการเคารพและให้เกียรติสถาบันกษัตริย์ ซึ่งก็เป็นสถาบันที่ได้รับการยกย่องสูงสุดในประเทศ โดยการใช้ชื่อดังกล่าวกับสัตว์เลี้ยงจึงถูกมองว่าเป็นการดูหมิ่น และอาจจะทำให้เกิดการลงโทษได้ สาเหตุเนี่ยก็เพื่อปกป้องและรักษาเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์ ห้ามเดินทางด้วยจักรยานในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในบางพื้นที่ของกัมพูชาเนี่ยมีการห้ามใช้จักรยานในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งชาวกัมพูชาจะนิยมเดินเท้าเพื่อแสดงความเคารพในวันนี้แทน สาเหตุก็เป็นเพราะว่าการเดินทางด้วยเท้านั้นเป็นการแสดงความเคารพและเกียรติยศต่อพระมหากษัตริย์ในวันสำคัญ ห้ามผู้หญิงนั่งมอเตอร์ไซค์คร่อมเบาะ ตามกฎหมายเก่าของกัมพูชา ผู้หญิงที่นั่งมอเตอร์ไซค์จะต้องหันข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้น ไม่อนุญาตให้นั่งคร่อมเบาะ ซึ่งกฎหมายนี้นะครับมาจากความเชื่อทางวัฒนธรรม และการรักษาความสุภาพเรียบร้อยของผู้หญิง แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันกฎนี้เนี่ยก็ได้รับการผ่อนคลายลงบ้างแล้ว สาเหตุเนี่ยก็เพื่อรักษาความสุภาพเรียบร้อย และภาพลักษณ์ที่ดีของผู้หญิงกัมพูชา ห้ามเล่นการพนันโดยที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ สำหรับการพนันในกัมพูชาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ยกเว้นแต่ว่าจะเป็นการพนันที่ดำเนินการโดยรัฐบาล หรือได้รับอนุญาตแล้วเท่านั้น การเล่นการพนันที่ไม่ได้รับอนุญาตถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง ซึ่งสาเหตุที่ห้ามแบบนี้นะครับก็เพื่อควบคุมการพนันและป้องกันปัญหาทางสังคม ห้ามชาวต่างชาติดำรงตำแหน่งในหน่วยงานรัฐ ซึ่งกฎหมายในกัมพูชาห้ามไม่ให้ชาวต่างชาติถือครองตำแหน่งในหน่วยงานของรัฐ เพื่อป้องกันการแทรกแซงจากต่างชาติ และรักษาความมั่นคงของประเทศ โดยสาเหตุเนี่ยนะครับก็เพื่อป้องกันการแทรกแซงและคุ้มครองอธิปไตยของประเทศกัมพูชา ห้ามแต่งกายล่อแหลมในที่สาธารณะ ในกัมพูชาการแต่งกายที่ล่อแหลมหรือว่าไม่สุภาพในที่สาธารณะถือว่าเป็นความผิดต้องห้ามกฎนี้นะครับเป็นการรักษาความสุภาพเรียบร้อยและเคารพต่อวัฒนธรรมท้องถิ่นซึ่งสาเหตุที่พวกเขาห้ามแบบนี้ก็เพื่อรักษาความสุภาพเรียบร้อยและเคารพต่อวัฒนธรรมในท้องถิ่นในประเทศตัวเอง ห้ามจัดงานเลี้ยงบนทางเท้าโดยไม่ได้รับอนุญาต สำหรับการจัดงานเลี้ยงนะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีการจัดกางเต็นท์อยู่ทางถนนใช่ไหมครับปิดงานเลี้ยงและก็ปิดถนนเลยก็มีซึ่งไม่สามารถจัดงานเลี้ยงแบบนี้ที่กัมพูชาได้นะครับเพราะว่าการจัดงานเลี้ยงหรือว่าการรวมตัวบนทางเท้าในกัมพูชาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนมิฉะนั้นอาจจะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายซึ่งสาเหตุที่ห้ามแบบนี้นะครับก็เพื่อป้องกันความวุ่นวายและควบคุมการใช้พื้นที่สาธารณะ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการ สำหรับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามในกัมพูชามากๆกฎนี้นะครับถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวดเพื่อรักษาระเบียบวินัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานที่ราชการซึ่งสาเหตุที่เขาห้ามแบบนี้ก็เพื่อรักษากฎระเบียบวินัยในสถานที่ราชการ ห้ามเปิดธุรกิจโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต สำหรับการเปิดธุรกิจใดๆในกัมพูชาเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานของรัฐก่อนกฎหมายข้อนี้ถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวดเพื่อควบคุมเศรษฐกิจและป้องกันการทำธุรกิจผิดกฎหมายซึ่งสาเหตุที่เขาห้ามแบบนี้นะครับและมันเป็นกฎของเขาเนี่ยก็เพื่อควบคุมและกำกับดูแลการดำเนินการธุรกิจภายในประเทศ ห้ามขายสินค้าบนชายหาดโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาต สำหรับการขายสินค้าบนชายหาดในกัมพูชาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานท้องถิ่นก่อนกฎนี้มีเพื่อควบคุมการใช้พื้นที่สาธารณะและป้องกันการรบกวนผู้มาเยือนซึ่งสาเหตุที่เขาห้ามแบบนี้นะครับก็เพื่อรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยบนชายหาดเท่านั้นเอง ห้ามผู้ชายใส่เสื้อผ้าสีชมพูในที่สาธารณะ สำหรับกฎหมายเก่าของกัมพูชาเขาห้ามไม่ให้ผู้ชายเนี่ยใส่เสื้อผ้าสีชมพูในที่สาธารณะเลยนะครับหรือแม้แต่อะไรก็ตามที่เป็นสีชมพูเขาก็ห้ามใส่เลยเนื่องจากเขาเชื่อว่าสีชมพูเนี่ยเป็นสีที่สงวนเอาไว้สำหรับผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายไม่สามารถที่จะใช้ได้แต่อย่างไรก็ตามกฎนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยถูกบังคับใช้อย่างเคร่งครัดในปัจจุบันสาเหตุนะครับที่เขาห้ามแบบนี้ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อและวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าวัด การนำสัตว์เลี้ยงเข้าวัดในกัมพูชาเป็นสิ่งต้องห้าม วัดเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องรักษาความสะอาดและความสงบ ซึ่งการนำสัตว์เลี้ยงเข้าในวัดเนี่ยก็อาจจะเป็นการรบกวนและทำให้เกิดความไม่เหมาะสมได้ โดยสาเหตุที่ชาวกัมพูชาเขาตั้งกฎแบบนี้ขึ้นมาก็เพื่อรักษาความสะอาดและความศักดิ์สิทธิ์ของวัดนั่นเอง ห้ามนั่งบนเก้าอี้ของพระสงฆ์ในกัมพูชา สำหรับเก้าอี้ที่พระสงฆ์นั่งเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และห้ามบุคคลทั่วไปเข้าไปนั่ง การทำเช่นนั้นถือว่าเป็นการดูหมิ่นและอาจจะถูกลงโทษได้ ซึ่งหากโชคร้ายเดี๋ยวคุณก็อาจจะโดนดำเนินคดีในประเทศกัมพูชาเลย ห้ามนอนบนถนนหรือว่าทางเท้า สำหรับการนอนบนถนนหรือว่าทางเท้าในกัมพูชานั้นถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม แต่ในบางประเทศเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นคนไร้บ้านที่เขานอนอยู่ตามท้องถนนหรือว่าตามฟุตบาทใช่ไหมครับ ซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีอยู่มากมาย แต่ไม่สามารถไปนอนที่ทางเท้าของกัมพูชาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งต้องห้าม เขามีกฎนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และก็รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่สาธารณะฉะนั้นแล้วหากใครที่ไปเที่ยวกัมพูชาเนี่ยจะไปนอนที่ฟุตบาทหรือว่านอนที่ถนนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไปนอนแบบนั้นคุณอาจจะโดนจับและดำเนินคดีในทันที ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในขณะที่ขับรถ สำหรับกฎหมายของกัมพูชานะครับเขาห้ามไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถกฎนี้ถูกบังคับใช้อย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน แต่ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็มีกฎหมายแบบนี้อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นการขับรถโดยประมาทซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะทำจนเคยชินนะครับจนคิดว่ามันไม่ผิดไปแล้วสำหรับการเล่นโทรศัพท์มือถือในระหว่างขับรถ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเราไม่สามารถทำแบบนี้ที่ประเทศกัมพูชาได้ เพราะว่ากฎหมายของเขานั้นเคร่งครัดมากหากเขาเจอนะครับตำรวจเนี่ยมาเจอคนขับรถแล้วก็เล่นมือถือไปด้วยก็จะถึงขั้นโดนจับดำเนินคดีไปเลยและสาเหตุที่เขาตั้งกฎแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการขับรถอย่างไม่ระมัดระวังนั่นเอง ห้ามทำลายข้าวของรูปปั้นพระพุทธรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในกัมพูชา การทำลายรูปปั้นนะครับหรือว่าข้าวของในกัมพูชาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างเด็ดขาดผู้ที่ทำลายรูปปั้นหรือว่าข้าวของในกัมพูชานั้นจะต้องถูกลงโทษทางกฎหมายอย่างรุนแรงซึ่งสาเหตุเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าเพื่อป้องกันการทำลายข้าวของและก็ความศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพุทธซึ่งก็เป็นศาสนาประจำชาติและก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวกัมพูชา ห้ามให้ทิปโดยตรงแก่พนักงานรัฐในกัมพูชา สำหรับการให้ทิปนะครับหรือว่าสินน้ำใจแก่พนักงานรัฐโดยตรงถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเพราะอาจจะถูกมองว่าเป็นการให้สินบนหรือเป็นการชักจูงให้เกิดความไม่สุจริตสำหรับการให้ทิปเนี่ยควรทำผ่านช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นซึ่งสาเหตุที่เขาตั้งกฎแบบนี้ก็เพื่อป้องกันการทุจริตและการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ ห้ามผู้หญิงทำงานกลางคืน สำหรับกฎหมายกัมพูชาเนี่ยมีข้อห้ามไม่ให้ผู้หญิงทำงานในช่วงเวลากลางคืนในบางอาชีพ เช่นการทำงานในบาร์หรือว่าคลับเพื่อป้องกันอันตราย และการถูกคุกคามทางเพศจากผู้ที่ไม่หวังดี ซึ่งกฎหมายข้อนี้มีเจตนาเพื่อป้องกันความปลอดภัยของผู้หญิงเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ถูกบังคับใช้งานอย่างเคร่งครัดสำหรับใครที่ทำงานกลางคืนเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ปกติในปัจจุบันนี้ และสาเหตุที่ชาวกัมพูชาตั้งกฎหมายข้อนี้ขึ้นมาก็เพื่อปกป้องความปลอดภัยและสวัสดิภาพของผู้หญิงในกัมพูชา ห้ามประชาชนถ่ายรูปอาคารสถานที่ราชการ การถ่ายภาพอาคารสถานที่ราชการในกัมพูชาถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม เนื่องจากเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยและป้องกันข้อมูลสำคัญรั่วไหล ซึ่งการฝ่าฝืนกฎข้อนี้อาจจะทำให้ถูกจับกุมและดำเนินคดีได้ ซึ่งก็อาจจะถูกขังลืมในกัมพูชาเลย โดยสาเหตุที่เขาสั่งห้ามแบบนี้ก็เพื่อรักษาความปลอดภัยของประเทศและป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลที่สำคัญ ห้ามขายหนังสือที่มีเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ซึ่งในกัมพูชาการขายหนังสือที่มีเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม และอาจจะถูกดำเนินคดีอย่างรุนแรง กฎหมายข้อนี้มีเพื่อป้องกันเสถียรภาพและความสงบเรียบร้อยของสังคม ซึ่งสาเหตุที่เขาสั่งห้ามไม่ให้ขายหนังสือที่มีเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนี้ ก็เพราะว่าเพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลและก็ป้องกันการก่อความไม่สงบในสังคม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกฎแปลกๆในประเทศกัมพูชาที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้สำหรับกฎระเบียบที่แปลกประหลาดเหล่านี้เนี่ยก็สะท้อนถึงความพยายามของกัมพูชาในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศ แม้ว่าหลายข้อเนี่ยอาจจะฟังดูแปลกๆหรือไม่เหมาะสมในสายตาของคนไทยอย่างพวกเรา แต่กฎเหล่านี้เนี่ยก็มักมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรือว่าความจำเป็นที่เฉพาะเจาะจงในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งการเข้าใจกฎเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตหรือว่าเดินทางไปเที่ยวในกัมพูชาโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ